ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของ In Trend ประจำสัปดาห์ค่ะ ของชิ้นแรกนี้นะคะ ดูรูปทรงธรรมดาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นนาฬิกา
ครับ
อืม
ความ in trend และเป็น gadget ของมันอยู่ที่การใช้ นอกจากจะเป็นนาฬิกาแล้ว เขายังเป็นลำโพงอีกด้วยค่ะ จุดเด่นของนาฬิกาลำโพงนี้นะคะ เป็น touch screen ค่ะสามารถใช้นิ้วคุณสัมผัส
ครับ
เปลี่ยนแปลงตามปุ่มด้านบนได้ด้านหน้านี้นะคะ
อืม
เป็นการบอกเวลาที่เป็นดิจิตอล
ครับ
พร้อมอุณหภูมิอีกด้วยและที่สำคัญเนี่ย
อืม
นอกจากจะเป็น speaker หรือลำโพงธรรมดาแล้ว ยังเป็นเหมือนจุดรับโทรศัพท์
จริงเหรอ
ครับ
เราต่อลิงก์กันโทรศัพท์เข้าก็รับเสียงออกมาเป็น speaker ได้ แล้วก็มีไมค์อยู่ด้านหน้าในตัวด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
โอ้ยเลิศอ่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่นาฬิกาลำโพงธรรมดาทั่วไปค่ะ
ครับ
ชิ้นต่อมาชิ้นที่สองสีสันจี๊ดจ๊าดโดนใจ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้หลาย ๆ คนรู้สึกว่าการเล่นเกมของมือถือและแท็บเล็ตทุกสิ่งเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
ครับ
การหาปลั๊กยาก
ขาดไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย iTeen จะเอา power bank มาอัปเดตในรูปแบบที่มีสีสันหลากหลายหลายสไตล์มาก
อืม
อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่เช่นกัน
ครับ
สีสันมีหลากหลายให้เลือก วิธีการสังเกตจุดดีของ power bank นี้นะคะ เราต้องดู capacity ของเขานะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่า power bank ตัวเนี้ยมันใช้ได้กี่มิลลิแอมซึ่งเขียนไว้ว่า
อืม
ห้าพัน ก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมเนี่ยใช้ชาร์จมือถือเราปกติทั่วไปเนี่ยได้ประมาณสัก สอง รอบ ก็น่าจะเพียงพอกับหนึ่ง
อืม
วัน
อืม
ค่ะ
คือมือถือเต็มแล้ว หมดแล้วชาร์จ หมดแล้วชาร์จสอง
อืม
รอบเนี่ยมันน่าจะพอวันหนึ่งละ
โอเคนะโอ
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้หนัก
เค
ๆ เล่นเยอะ ๆ ก็ไปซื้อมิลลิแอมให้มัน
อืม
ที่เยอะกว่านี้
สูง ๆเพราะฉะนั้นเวลาเลือก power bank เนี่ยดู capacity สีสันฉูดฉาดโดนใจก็จัดสรรเลือกได้เลยค่ะ
ตรงนี้ เรียกว่าถูกอกถูกใจพูดเลย
ครับ
ค่ะ
วันนี้สิ่งที่พี่บิมนำมาอัปเดตเนี่ยอุ้มชอบมากๆ
อืม
ใช่
เพื่อนๆที่ดูรายการ iTeen อยู่นะคะจะสังเกตเห็นว่ามี gadget เจ๋งๆเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะ display ในรายการของเราเนี่ยก็เอามาให้ได้ดูกันเหมือนกัน
ใช
อืม
คือมีเยอะมากอ่ะคุณสามารถไปชมได้นะคะที่
่
B-Trend ค่ะ เดอะมอลล์ทุกสาขา Emporium Paragon Department Store ค่ะ
ครับผมนอกจากเราจะได้ gadget เจ๋งๆไปประดับแล้วบางทีเนี่ยการได้เห็น gadget แบบนี้มันต่อยอดความคิดของเราได้ดีมากเลยที
ใช่และ
จริง
เดียวนะฮะ
ที่สำคัญบางทีเนี่ยถ้าใครที่ต้องทำงานใช้ความคิดเยอะๆอย่างแบบเป็นครีเอทีฟหรืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
เห็นอะไรพวกนี้มันมันมันบางทีมันต่อยอดได้นะ
มันต่อยอดได้นะครับ
แล้วมันก็จะช่วย relax ได้อะไรอย่างนี้เก๋
ครับผมขอบคุณของที่นำมาอัปเดตนะครับฝั่งของพี่บีมแล้วก็ display ทั้งหมดนะครับจาก B-Trend ส่วนตอนนี้ปะไปหาคนหน้าตาดีคิดมากความสามารถกับช่วงนี้ครับ So Cool Cool แนวครับ
So Cool School ในวันนี้เรามาตามหาคนหน้าตาดีมีความสามารถในรั้วชมพูฟ้าที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับรั้วชมพูฟ้าแห่งนี้มีชื่อเสียงหลายด้านมากมาย วันนี้เราจะพาไปดูความสามารถทางด้านไหนไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อสกายครับ วงกวีนทีธร อายุ สิบห้า ปี ตอนนี้อยู่ม สี่ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยครับ ความสามารถพิเศษของผมก็คือระนาดเอก ตอนนี้ผมอยู่ในวงจักรเพชรของโรงเรียนสวนกุหลาบครับงั้นเดี๋ยวไปฟังเลยครับว่าผมจะเล่นเพราะแค่ไหน
หล่อเท่หน้าตาดีมีความสามารถทางด้านดนตรีไทยแบบนี้ก็ต้องยกตำแหน่ง So Cool School แนวให้ไปเลยครับ
ใครที่ชอบดูหนังบู๊แอคชั่นระห่ำสุดระทึก iTeen มีบัตรรอบ preview มาให้ร่วมสนุกกันกับภาพยนตร์เรื่อง Runner Runner ตัดเหลี่ยมเดิมพันอันตรายจากค่าย twentieth Century Fox นำแสดงโดยสุดยอดอย่าง Justin Timberlake แล้วก็ Ben Affleck มาประกบคู่พลิกเล่เฉือนคมกัน ใครอยากดูเรื่องราวสนุกๆแบบนี้เข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ facebook dot com slash iteenclub ค่ะ
ช่วงหน้าเรื่องราว iSearch มีเรื่องอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันบ้างครับพี่บินพี่อุ้มครับ
พาทุกคนไปกินดีกว่าค่ะของบีมนะคะ
โอ้อ้วน
จะพาทุกคนเนี่ยไปกินอาหารญี่ปุ่นเก๋ๆที่เชฟ
ครับ
import มาจากอเมริกา
โอ้ยยอยอ
ว้าว
กับร้านที่ชื่อว่ามากิมากิค่ะ
ร้านของอุ้มก็เหมือนกันอัปเดตเหมือนกันเรื่องของกิน
ค่ะ
ครับ
เหมือนกันคือบอกว่าพี่ทำอะไรน้องก็เลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยอ
อืม
อืม
ยู่ในวัยของการเรียนรู้ <laughs> ของอุ้มนะคะจะเป็นเรื่องราวของอาหารหวานค่ะร้านอยู่ใกล้ๆกันละแวกเดียวกันเลย
ครับ อืม
เป็นแบบคัพเค้กที่รสเรอมากชื่อร้านระดีคาเฟ่อยากจะว่ารสเรอขนาดไหนน่าทานขนาดไหน ติดตามชมได้ iSearch ช่วงหน้าค่ะ